สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับเมื่อนี้ ห้ามพลาดพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเมืองไทย เป็นงัวทองครับพี่น้องทองสีเขา5 เดือนเลยครับพี่น้อง
ครับผม
งัวลุ้นผอมเนาะอยู่กับน้องบอยครับสวัสดีครับน้องบอยครับ
ครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้มีงามๆมาฝากพี่น้องเนาะน้องบอย
ครับเนี่ยตัวนี้แหละครับบามันเลือดสูงครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนื้อหนังเป็นงัวทองครับทองเขาเจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้อง
ครับผม
จะเข้า5 เดือนนะครับ
ครับผม
พิกัดบ้านยังครับน้องบอยครับ
บ้านดอนงัวครับตำบลเลยธงอำเภอตะการพืชผลอุบลครับผม
จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้แบ่งปันจักชุดก็
ครับ 5 ชุดครับทั้งเบิดครับ
5 ชุด นะครับประกันทอง2แม่แยกลูกราคาเบาๆ1โตเลยกะ
ครับ แม่ลูก2โคมครับ
แม่ลูก2โคม
ครับผม
ราคาเท่าไหร่แม่ลูกแพงปะ
แม่ลูกก็หมื่นกว่าก็สองน้อยๆครับ
โอเค
ครับ
เอานะครับแม่ท้องมื่นกลางๆก็มีแต่ว่าเบิ้งน้องหมูอ้วนอีกก่อน
<laughs>
รับประกันความอ้วนพี่น้องเอ้ย
ครับ
<laughs> ราคาส่งฟรีจักกิโลครับน้องบอยครับ
200 กิโลครับผม
200 กิโลอะเบิ้งบรามันตัวนี้ก่อนครับพี่น้องตัวที่หนึ่งครับเป็นบรามันลูกผสมหัวหลุนธรรมชาติบอ
ธรรมชาติครับผมหัวหล่นธรรมชาติครับ
นะครับ เลิกๆหนาๆท้องกับเจ้าช็อกโกแลตสีขาว5 เดือนประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับ
น้องบอยเปิดจักบาท
38,000ครับ
38,000นะครับพี่น้องครับต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้จังหน่อยครับผม
ส่งฟรี200 โล
200 กิโลครับ
ผมมาหมักแต่พี่น้องงัวตัวนี้ไหม แต่ทายมาหลายเดือนนี่บ่เห็นอ้วนปานนี้ดอกเป็นปีเดี๋ยวไปเอ้าเบ้ารถไปกล้าเบ้ารถนี่
<laughs>
มีแต่แนวใหญ่ๆพี่น้องมึงนี่คน
เพื่อนสิหาได้ครับ
ว้าวโถสูงเท่าไหร่ครับน้องบอย
สูง139บวกลบครับ
139บอกพี่น้องมึงเนื้อดัง
บามันเลือดสูงครับตัวนี้
เปิด อ้วนแห้ง อ่ะมึงใบผสมเพิ่นนะครับทองกับเจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้องขอพันนี้ วันที่ผสมครับวันที่17 ธันวาคม 67กำลังขวด24 กันยา 68นะครับ เอาวันที่17ที่ห้อนี่ครบ5 เดือน
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องเนาะ
ครับแมนครับ
ลุ้น
โหลนธรรมชาติครับ
ว่ามี ลุ้นธรรมชาติ งามๆพี่น้อง
บามันครับผม
สาวทองแหลกกันเนาะ
<laughs> ทองแหลกครับผม
งามพี่น้องงามแห้ง
ฟันแท้กำลังขึ้นครับ หัวก็ได้แก้ว
งัว 2 ปีกว่าๆ
ครับแมนครับ
จมูกว่าฉี่ครับจมูกว่าสนเข้าอยู่
ส่วนเข้าอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นหูก็เลยเปลี่ยนใส่คุมหนังให้ครับ
หูสั่นๆหลัง เล็บปีก็เท่าดีพี่น้องเอ้ยเครื่องโบด ตาทองแหลกครับ โอ้เห็นและใจละลายพี่น้องเอ้ยอ้วนไป มาตันกันบ่อย
โอ้เบื้องเงาหางเพิ่นเลยครับ เงาหางซ่อน
เงาหางปีเล็ดเป็ดพี่น้องเอ้ย นะครับคนบ่ท้องนี่ก็ว่ามันได้พี่น้อง
แม่นครับ
ในท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันกินเก่งครับพี่จ่ากินนี่โอ้ย
เอาตัวแรก 38,000 ครับพี่น้องผู้ใดหาเมียพัน
ครับผม แม่นครับ
นะครับหลังนี่เว้ยอ้วนไหลขึ้นไปนอนได้เนี่ย
แผ่น3 แผ่น
แป้น3 แผ่นพอแล้วพี่น้อง
<laughs>
ตัวจริงนี่อ้วนก็ที่ผมถ่ายได้พี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ
ครับ
โอ้เบิ่งความอ้วน เบิ่งในหลายมุมเห็นบ่ นะครับมักกันอยู่ครับพี่น้องชุดแรกท้อง เสียเขา5 เดือนนะครับ
ครับผม
ถ่ายม่นๆเลิกๆนั่งหนาสี่นะครับนี่ ประกันตำหนิให้ค่าทุกค่าทอนประกันเจ้ามือ
ครับผม 30 มือครับผม
30 มื้อ
โหลนธรรมชาตินะมั้ง
ประกัน3 ปอพี่น้อง
3 พอครับผม
ประกันหูประกันค่าทุกค่าทอนประกันท้อง
ครับผม
3 ปอเพิ่น
แม่นครับ3 ปอ
สเต็ปน้องบอยปะจุงย่างจังหน่อยน้องบอย
ครับผม
เปิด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 
<coughs> ซ่อนเงาหางมันเนาะ
โอ้หนา
โอ้โห
เอ้ย
อ่ะ
ต่อไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ งัวทองตัวที่สองครับเป็นงัวทอง7 เดือนกว่าครับพี่น้องสาวทองแรกพร้อมน้องบอยเนาะ
ครับทองแรกครับผม
เปิดเบาๆครับเปิดจักบาทน้องบอย
15,700ครับ
15,700
ครับผม
ส่งฟรี200 โลเนาะ
200 กิโลครับผม
เป็นสาวทองแรกพี่น้อง
ครับ
ทองจักเดือนก็
7 ถึง 8 เดือนครับผม
7 ถึง 8 เดือนท้ายสูงเลย
ตัวทองเรียบร้อย
ท้ายสูงเลยครับ
135บวกลบครับผม
135บวกลบ7 ถึง 8 เดือนประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ
15,700
ครับผม
ส่งฟรี200 โลครับพี่น้อง
ครับผม
สมโตมาเนาะ
ผสมตัวบามันรับจ้างผสมมาครับ
15,700ครับตัวที่สองพี่น้อง
ครับผม
เป็นบรามันลูกผสมครับขอบหูดำจมูกดำวฉีครับเครื่องดำดีไซน์ก็ดีครับจับได้ใบใดนะครับ
ครับ
ประกัน3 ปอคือเก่า
3 ปอคือเก่าครับ
นะครับประกันทองประกันตำนี้ประกันหูพี่น้อง ตาสดๆเลยพี่น้อง
ครับ
โบด
สดดีฮะ
ในหูงาม อ่ะนี่ครับคอขาดำดีโบดดีครับพี่น้อง15,700นี่คือได้งวดทองไปแล้ว นะครับถืองวดสาวหน่อยกับ12,000 13,000แล้วพี่น้อง อันนี้ประกันทองแล้วตรวจทองเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ประกันทองครับผม
นี่ครับสูง135บวกไปดอก โอ้นมบวมหมดเลย นมสีเต่าครับ นี่พวงหางดำนะครับตัวที่สองพี่น้อง15,700 ขึ้นมาบ่อย
ครับ ครับ
<laughs> โอ้ตกดีแล้วครับเพิ่มลาดพี่น้องเลย
มึงจนซ่อนหยาเพิ่น
มันบ่ได้บ้านเขาที่มันเละหมดละ เอาทกถอนประกันให้30 วัน
ครับผม
สาวท้องแรก
ท้องแรกครับผม
กูได้เซลน้องไปเลี้ยงครับโทรมาหาน้องบอยได้
ครับผม
พร้อมส่งครับ 15,700
พร้อมจวด <laughs> ครับผมแมน
ต้อง7 เดือน7 เดือนกว่าๆครับผู้ใดมีหยาหลายๆพอสืบไปพี่น้องราคาบ่บอกสิ
ครับ แมน
นะครับเพิ่มความอ้วนขึ้นงามทั้งหมดเลย
ครับ
ไปจุงยางจังหน่อยครับต่อไปเป็นชุดที่3เลยแม่อยากลูกราคาเบาๆ
ครับผม เบาๆเลยครับ
ไปลูกไปยางไปลูก ตัวที่3ครับพี่น้องเป็นงัวแยกลูกครับผสมเรียบร้อยแล้วผสมในมือครับน้องบอยครับ
1 เดือนครับผม
ผสมได้1 เดือนนะครับเปิดได้บาทครับน้องบอย
13,700ครับ
13,700ครับพี่น้องสีงามเนาะสีดำแดง
แม่นครับผม
สูงได้ครับ
งัวโบด138ครับผม
138บวกลบครับเคยไปลูกจักโตแล้วครับน้องบอยครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผมลูกผู้ขายไปว่านนี่ครับลูกมัน
โอเค 13,700 ส่งฟรี200
ครับ
โลเนาะ
200 โลครับ
อ่ะเบาเรื่องสีครับพี่น้องเป็นสีออกดำแดงโบด
ครับ
เครื่องโบดเลยครับพี่น้อง สูง138บวกลบนะครับเคยไปดูกันหนึ่งตัวตัวเพศผู้ สถานะตอนนี้ผสมได้1 เดือน
ครับ
สมยังมากครับ
สมโตครับผม
ผสมตัวได้1 เดือน อันนี้คือตัวที่3ผู้ใดมีเงินหมื่นกว่าบาทครับ13,700ครับจมูกดำครับเชือกเขานิดนึงครับไม่น่าเกลียดนะครับ
ครับ
จิบหูดำนะครับเขาเป็นเขาบีเขาสั่นๆ
แม่นครับ
สูง138
ครับ
นะครับหมอสำหรับง้อโครงการพี่น้อง นี่ครับสมให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เครื่องดำพ่วงหางดำ นะครับมึงมันท่านท่ายเพิ่น เอานมสีเต่าครับนมกำลังยุบ กินหญ้าดีดีดอกข้าวจับของสีห้วย <laughs> ผมกินหญ้าทายบ่แล้วนะ
<laughs> แม่นอยู่ครับกินเก่งครับ
ส่งฟรี 200โลได้บ่
200กิโลครับผม
นะครับเอา
ครับผม
13,700ราคายังต่อรองได้ครับส่งฟรี200โลครับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดหางัวโครงการงัวเดียวนะครับมีเงินหมื่นกว่าบาทเอาโทรมาหาน้องบอยได้นะครับ
ครับ
ผ่านการไม่รู้กันหนึ่งโตนี่ครับพี่น้องเอาสมให้เรียบร้อยแล้วล่ะ โบดดีอยู่หน้าตาน้องเพิ่น ง่วงก็เป็นตาที่ไซดีอยู่แล้วครับจับได้ใบได้ละ
ครับ
ตกทอนประกันให้30วัน
ครับ
นี่ไปเร็วๆครับพี่น้องเหลืออีก2โคมได้บัดไปจุงยางจังหน่อย
ครับ
นิ่งหลายตัวนี้
มา
ต่อไปนะครับไปเบิงแม่ลูกนะครับ ชุดที่4ครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกไว้6-7 เดือนนะครับแม่ตัวใหญ่ๆครับโคมนี่เปิดจักบาทตังบอย
23,500ครับ
23,500พี่น้องนี่คือแม่ลูกเนาะน้องบอยเนาะ
ครับผม
นะครับนี่คือแม่ลูกครับพี่น้อง
แม่ลูกลูกกับแม่ครับ
ลูกตัวแม่พร้อมนะครับแม่11,000ลูก12,000พี่น้องเอ้ยนะครับราคาตีเป็นโตได้แล้วยังลดได้อีกเนาะ
ลดได้อีก
แม่สูงไหน
143บวกลบครับ
143ลบง้อลูก2เนาะ
ครับผม
สถานะตอนนี้พร้อมผสม
แม่พร้อมทับเลยครับ
ทาผสม
แม่นครับพร้อมทับแห้งครับ
พี่น้องพร้อมพับแห้งหมด <laughs> ส่งฟรี 200โล
<laughs> คืนอยู่เมื่อนั้นบ่ได้สม
ตีเป็นโตได้พี่น้องเอานี่ครับลูกก็ลำโตยาวแม่ก็ลำโตยาวดิ
ครับ
ไงดิลูกสาวพร้อม นี่ครับหูหูดอก โคมนี่หู
อนาคตดีอยู่ครับลูกสาวเพิ่นโตดี
10,000เอ้ยประมาณ
500ครับผม
23,500นะครับแม่ก็โค้งใหญ่ดีแม่จมูกดำโมฉีกครับ
แม่น แม่น
ลูกสาวคน ประกัน3 ปอคือ
ครับผมแม่นครับ
สองเดือน2 ปอต้องเป็นทอง <laughs> เป็นแม่ลูก
<laughs> ร้อนท้องแม่นอยู่แต่ว่าแม่มีติ่งน้อยนึง
มีติ่งด้านหลังซ้ำขี่หนึ่งวันติ่งหนึ่ง
นะครับ
นะครับเครื่องบดทั้งสองนะครับ
ครับ
โอ้ยมาทะเสาพี่น้องไอ้ขี่เต็มเลย ฝนตกทางอำนาจพี่น้องไอ้ตกดีครับ
หยัดกันมาแม่นแต่
แม่สูง143ครับใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกสาวมัน บ้านผู้ใดหยาหลายๆพ่อไปซื้อไปเลี้ยงคนเหียนดีได้หมดคม อ้วนขึ้นในห้วยรักสามคือเขา
กินยาเก่ง
อยากเก่งมันวะ เสียงเดียวผมมีให้กิน
เสียอย่างเดียวไม่ให้กิน <laughs> หลายตัว
<laughs> ซื้อยาก็หมดละ200งวดเป็นกรอบ
แม่น หมดเกือบเศร้า
อ่ะจมูกบ่ฉีกครับใบหูบ่ฉีกครับพี่น้องเอาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่างดีพร้อมเอาไปเลี้ยงเอา นะครับลูกไว้ประมาณ 6-7 เดือนนะ
แม่นครับ
ประมาณนี้เอาชุดที่4เลยเด้
ครับ4แล้วครับ
เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็โทรมาหาน้องบอยได้ บ่ต้องเกรงใจแล้วเด้อ ต่อรองไหนส่งขาดเท่านะ ต่อไปเป็นเล่ปะจูงไปเลยครับ
ครับผม
คืออยู่คงไงดี ได้ลูกสาวพร้อมเลย นี่ครับพี่น้องแม่ตัวเตรียมตัวดีดี
มาลูกมาพี่
นิสัยดี ไปลูกปะ
หูดีทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ครับต่อไปครับไปดู
กินยาซะก่อน เพราะว่าสินั่งเบิ่ง
เงาะเล่ ชุดที่ 5 ครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ลูก ลูกโตแม่ครับ ลูกสาวเจ้า 13G ครับ เป็นงัวเล่นะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ราคาเบาๆ ครับ เปิดจักบาทน้องบอย
16,700 ครับ
16,700
ครับ
ครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่พร้อมเด้
ลูกแม่พร้อมครับ
แม่สูงเลยครับ
138 ครับผม
138 ลบ งัวลูกใดครับ
งัวลูกตัวที่สองยืนครับผม
ลูกสองดี 16,700
ครับผม
แม่นปะ
ครับ แม่นนะ
ลูกมันตันดีแท้ โอ้ พี่น้องมึงถ่ายลูกเพิ่นเถอะ
อนาคตดี ลูกตัวดีครับ
นี่เพิ่นตันในผู้ใดนี่ ตันในพอนี่
หัวโลนพร้อม
13G ครับ ไม่มีเขาแต่กำเนิดพี่น้อง ลูกป่วยพอเพิ่นเกิดเดือน 10 20 มีนา จะฟ้าวไปลูก สิไปกินหญ้า อ่ะ ลูกสาวเพิ่นตันๆ พี่น้องครับ บ่มีเขาบ่
บ่มีเขาครับ
อ่ะ ลุ้นครับ นี่แม่เพิ่นครับ จมูกบ่ฉีกครับ หูตันๆ ครับ งัวเล่
แม่น
นะครับ ผู้ใดหางัวเล่ไปเลี้ยง สายเนื้อ โอ้ มากินหญ้าดีแท้ลูก
เออ จะกินเป็นนะ
โอ้ แม่เพิ่นคันบ่ผูกน่ะคือกันเด้ กินคือกัน นี่ใบพอใบเกิดตัวนี้
เออ
16,700 บาท
ครับผม
นะครับ เอาเล่นได้อีกดอกหน่อย เออ ตาหักดี
เออ
เออ ตาหักดีจัง
<laughs> ตาหักดี
อ่ะ สูง 138 ตกลง
ครับผม
อ่ะ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นกลางๆ งัวแม่ลูก ผู้ใดหาโซเล่ครับ ลูกงามเด้อโคมนี่ ลูกตัวดีอยู่เด้อครับ ครับ นมสีเต้าครับ พวงหางออกสีเล่สีไหม นี่ครับ เบิ่งฝั่งนี้ นี่ ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะครับเนาะ
ครับผม
ส่งฟรี 200 โล
ครับ
เป็นชุดที่ 5 ครับพี่น้อง มื้อนี้หลายชุดเลย
หาชุดก็
หาชุด
ครับผม
โตมาเลยครับ เบิ่งนำกันยาวๆ มากินบ่สนผู้ใดซั่นนะ
เออ
อ่ะ ลูกเจ้า 13G ครับ ซื้อไปก็สิได้ใบเกิดเพิ่น
ครับ แม่นครับ
แม่ก็บ่ธรรมดา กินเก่งคือกัน
แม่น
เออ ผูกเชือกเพิ่นไว้ซื่อได้ บ่อยากให้มันก้มกิน เอา ถกถอนประกันให้ 30 วัน
ครับ
นะครับ มื้อนี้ครบแล้วครับ ห้าชุดนะครับ โทรมาหาน้องบอยได้นะครับ พิกัดบ้านดอนงัวเนาะ
ครับผม
ตำบลไร่ทุ่ง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
นะครับ พี่น้องครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรครับ เฟซบุ๊กได้พี่จ้าขึ้นให้ครับ ไป จูงยางจังหน่อย เรียบร้อยแล้ว ห้าชุด ตายแต่เช้าใครอยู่บ่ฮ้อนปานใด
<laughs> แต่ว่าย่านมันฮ้อน ย่านเป็นฝนเป็นฟ้าเนาะ มาแต่เช้า
เออ ใกล้ๆ ขี่รถไปเบิ่งเอาน้องบอยเด้อพี่น้อง
ครับผม
นะครับ โอ้ รถเพิ่นใจดีอยู่ดอก ไปแล้ว
เลยมา
คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ